จริงๆก็ไม่อยากแต่งเยอะหรอกนะเดี๋ยวชมพู่กับพลอยแบบว่าไม่ไม่เกิดอะ
เออเดี๋ยวมะดันเกิดแทนมะดันอยากเกิดด้วยอ่ะ
มาดันเลยเหรอ
มะดัน
เป็น
มะดันดันตัวเองไง
ส้มโอเป็นฝรั่งก็ได้
ไม่เอา มันมีเยอะแล้ว
มะปรางก็ยังดี
โอ้ยมันก็มีเยอะแล้วซ้ำเขามะดันดีกว่าไม่มี
โอเคอะตามนั้นตามนั้น
อ้าวหรือมะยมชิด
เป็นอะไรอะมะยม
เอาไม่รู้จักอีก
ไม่รู้จัก
โอ้ย
ไม่รู้จักอะไรคือมะยงชิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเข้าเรื่องของชมพู่ดีกว่า
ให้มีเรื่องที่พี่ไม่รู้ <laughs> ปกติแกล้งแต่น้องแล้วเนาะฮะ
ฮะงง
วันนี้ขอเฮอมั่งเฮอ
เอาละค่ะมาเข้าสู่เรื่องของสาวชมพู่ดีกว่านะคะ ต้องบอกว่าเป็นเจ้าแม่แฟชั่นนะเด็กๆก็คือแบบอินสตาแกรมของเขาโอ้โหโพสต์ขึ้นมาแต่ละรูปนี่แฟชั่นจ๋ามาก
ค่ะ
หรือบางคนติดตามเธอเพราะว่าเธอแบบแต่งตัวแฟชั่นนะแล้วอยากจะแบบเป็นไอดอลไงแต่งตามนิดนึงนะแต่บางทีมันเยอะเกินไป
อืม ค่ะ ฮะยังจะมีคนแต่งตามด้วยเหรอ อ๋อโอเคโอเค
แต่บางทีรู้สึกแบบเยอะไป หรือบางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะกับเราหรือเปล่า คือเขาเป็นซุปตาร์ไง แต่งยังไงออกมาก็โอเคหน่อย
ค่ะ
จะช่วยแบรนด์คนนั้นโปรโมทนิดนึงแบรนด์คนนี้โปรโมทนิดนึงก็ได้ใช่ไหมและเรานี่แหละจะแต่งกับเขาไหม
อืม
<laughs> จะกล้าแต่งเหมือนเขาไหมก็ต้องดูอ่ะมาด้วยชุดแรกกันเลยดีกว่านะคะอันนี้เป็นแบบฟรีสไตล์ของเขาฮิปฮอปฮิปฮอปก็ดูไปเรื่อยๆนะคะก็ดูโอเคน่ารักอันนี้ก็แต่งได้
ต้องดูก่อน ก็โอนี่เสื้อ เท่ๆก็แค่ prop ก็ไม่มีอะไรมากมีแค่หมวกผ้าพันคอแล้วก็กระเป๋าแค่นั้นเอง
หมวก ใช่แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็แบบแค่นั้นเองเหรอ
เยอะเนาะเยอะเหมือนกัน
เยอะ อันนี้คือแบบสไตล์ฮิปฮอปฮิปฮอปหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดแบบว่าคล้ายๆกับชุดแสกอะชุดยาวทีเดียวตัวเดียวเลยนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็แบบมีลวดลายให้มันเข้ากับสีรูปอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบตามแบบแนวๆไปของเขานะคะอ่ะต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ
ต่อไปเลย <laughs> อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นกระโปรง
นี่อะไรอ่ะ
กระโปรงที่เป็นกางเกงไง
เต็มเหรอ อ๋อ
อืม ข้างในกางเกงข้างในแล้วก็มีกระโปรง
ก็ก็ยังยังโอเคอยู่นะกับเทรนด์แล้วมันเต็มตรงไหนอะก็ได้อยู่นี่ก็มีแค่แว่นตากับกระเป๋า
ก็จะมีแว่นตรงแว่นตาเออ ก็ได้ไง คือบางชุดของเขาเราก็ได้ คือเราก็แต่งตามได้
อ่า
แต่บางชุดก็แบบอาจจะเยอะอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออ อ่ะอย่างนี้ก็น่ารักเห็นไหม
เอ
ก็จะเป็นชุดแบบพีชๆมีลูกไม้นิดนึง
อ คือถ้าหน้าตาไม่สวยใส่ชุดนี้ก็ดับอะ คือแบบเป็นชุดวัดใจกันเลยทีเดียวว่าคุณสวยหรือว่าคุณจะ
<laughs> เออ ไม่เป็นไรไง ชุดเด่น คนก็กล้ามอง คนก็กล้ามอง อันนี้คือต้องบอกกล้ามองนะ
โอเคโอเคกล้ามอง
กล้ามอง
มองด้วยสายตาและความรู้สึกยังไงอีกเรื่องหนึ่ง
เออ นะ
อืม
อันนี้น่าจะแบบว่างานอีเวนต์นะ กลับมานะคะ แต่คนนี้เขาจะเน้นแบบแว่นตาแปลกๆเออ
ค่ะ
แว่นตาทรงคอลเลคชันแปลกๆมาเนี่ยเธอจะใส่คู่กับชุดอะไรก็ตามก็จะใส่ แล้วก็ชอบถ่ายรูปแบบอัปเดต
อ้า
เออ ตลอดเวลา
ชุดนี้แหละ
กล้าไหมล่ะ
หน้าตาไม่ดีจริงๆใส่ไม่ได้
<laughs> สวยนะ ดูเด่น ดูเลิศนะ เห็นบอกว่าชอบลายเสือไม่ใช่เหรอ
คือเป็นชมพู่ไง
อืม ถ้ามาดันล่ะ มาดันเหรอ ถ้าจะไม่ไหวใช่ไหม
นี่ลายนี่ลายเสือเหรอทำไมพี่มองเป็นลายยีราฟ
ใช่ เออ เหมือนเหมือนนะเหมือน
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
ลายยีราฟอยู่นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุดแบบฟรีสไตล์
โอ้
น่าจะถ่ายรายการเสร็จแล้ว
เออเออ
แล้วก็แบบแต่งออกมาเนี้ย ก็จะเป็นสไตล์เขามีหลากหลายสไตล์นะ จะแต่งเซ็กซี่ก็ได้ แต่งฮิปฮอปก็ได้
ค่ะ
แต่งแบบแนว่ๆเท่ๆก็ได้
เทๆน่ารัก
หรือจะแต่งแบบวิใสๆแบ๊วๆก็ได้นะคะ
เออ
นี่เห็นไหม
วันนี้คือถือกระเป๋าเหรอกระเป๋าใหญ่มาก
กระเป๋าค่ะ คือหมวกนะคะ มีกระเป๋านะคะ มีแว่นตานะคะ
แว่นตาอีก
เออก็
วันชุดนี้จัดเต็ม
เต็มนะคะอืม
อืม
เห็นไหม ชุดของเขาแต่ละชุดก็โอเคนะ ก็สวยอยู่นะ
สวยค่ะ
สวยนะ ก็เอาเป็นว่าใครนะคะที่ชื่นชอบสาวชมพู่อารยา
เออ
แล้วรู้สึกว่าเขาเป็นไอดอลในเรื่องของการแต่งตัวแฟชั่นนะคะ
ค่ะ
ก็แต่งตามได้ถ้าคุณมีความมั่นใจมากเหมือนเขา
อืม มั่นใจ
แต่ว่าเขาแต่งเพราะว่าเขาเป็นซุปตาไงไปไหนมาไหนก็แบบเฮ้ยคน
ค่ะ ใช่มีแต่คนถ่ายรูป มีแต่คนแบบมอง
อืม
เอ๊ะ แฟชั่น คือกลายเป็น เป็นไอดอลทางด้านแฟชั่นไปแล้วอะ
แฟชั่นไปแล้ว
เออแบบว่าใครอยากจะดูว่าแฟชั่นตอนนี้เทรนด์อะไร ดู ดูคุณชมพู่ ดูคุณพลอย
ใช่คือเดี๋ยวนี้ต้องบอกนะคะว่าดาราหลายๆคน ก็คือเขาจะเล่น
อืม
ไอ จี ก็คือ Instagram นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปโพสต์ลง แล้วก็จะเน้นเกี่ยวกับแฟชั่น ก็ต้องดูด้วยแต่บางคนนี่ก็หาจะแบบทางหาโอกาสไงก็คือเข้าไปใน
อืม ค่ะ
Instagram ของเขา follow นิดนึง แล้วก็เข้าไป
แล้วก็ฝากด้วยนะคะ ฝากขายของ
ฝากขายของอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งเขาก็จะมีโพสต์บอกว่าไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
ทำป่ะ
เขาจะบอกว่าเอออย่ามาฝากขายของที่นี่นะคะอะไรอย่างงี้เนาะอืม
เออ เขาก็พูดสุภาพเนอะแต่บางคนเริ่มไม่ไหว
พูดสุภาพนิดนึง
เริ่มวินแตกแล้วนะก็เข้าใจอ่ะ
วินแตกแล้ว
มันเป็น เอ่อ ช่วงส่วนตัวของเขามันเป็น่
ใช
ข้อความ มันเป็น เป็น เป็นพื้นที่ส่วนตัว
เออแล้วก็มาฝากขายอารมณ์แบบว่าเหมือนชมพู่ใช้เหมือนอะไรเงี้ย
เออ
ก็คือรู้สึกว่าไม่ดีเลยนะ
เออ
แล้วก็ยังเข้ามาในอินสตาแกรมของเขามาขอโอกาสแบบนี้
ค่ะ
มันก็แบบไม่สมควรอยู่แล้วอะเออ ถ้าคุณจะมาทำอย่างนี้นะคะ
อืม
ก็ลองดูก็แล้วกัน จะไปดูไปติดตาม follow Instagram ของเขาก็ได้ ตามแฟชั่นได้
ค่ะ
ตามภาษาคนรักเรื่องของแฟชั่น แต่ว่าก็อย่ามากจนเกินไป
ใช่ นะ
อืม
เอาล่ะ เมื่อวานนี้พี่จุ๊บมาแล้วเราก็พูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีนั่นแหละเมื่อกี้พูดถึง
อืม
Instagram ใช่ป่ะอันนี้ยังอยู่เกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
Photoshop
Photoshop อีกแล้ว
โปรแกรมแต่งรูปเมื่อวานจริงๆอ่ะมันมาล็อตเดียวกับเมื่อวาน
<laughs> มาก้าแบบเป็นนั้นอีกวะ
แต่ว่าเมื่อวานเวลามันน้อยไง ก็เลยคุยได้แค่ครึ่งเดียว
อืม ค่ะ
วันนี้เลยให้ดูภาคต่อ
ภาคต่อ
เป็นภาคสอง แล้วก็เป็นภาคจบแล้วค่ะ จบเลย
ค่ะ
เรายกเว้นจิ๊กซอว์จะใช้ Photoshop แล้วเดี๋ยวจะเอามาแฉอีกรอบหนึ่ง
<laughs> ไม่เอาไม่เอาอ่ะน่ากลัวมาก
นะ เขาบอกว่ามันก็ยังมีเรื่องราวขำๆฮาๆมาให้เราจ้องจับผิดกันอยู่นะ
ค่ะ
ว่าคนที่เขาส่งรูปมาให้เราที่เราเห็นแบบ โอ้โหสวยเท่หล่อระเบิดหุ่นดีเนียบนิ่งกันขนาดนี้จริงๆเขาเป็นตัวจริงๆ
อืม ค่ะ
หรือว่าใช้ Photoshop ช่วย
ใช่แล้ว
นะคะ ถ้าเกิดรูปมาพร้อมแล้วนะคะ ขึ้นได้เลยนะคะ เป็นภาคต่อ นี่ อกสะบรึมบรึมเอวคอดปรึมปรึมมาก
โอ
แล้วเขาทำสีแดงๆให้ดูนะ
้
สีแดงๆที่เห็นนี่คือ
ว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไร
ประตูเบี้ยว
<laughs> มันเบี้ยว
ประตูเบี้ยวโค้งตามรูปหน้าอกเลย
เฮ้ยอาจกำลังรอช่างมาซ่อมหรือเปล่า
ไม่ใช่ มันเบี้ยวแค่มุมหน้าอกอะสิ
อ๋อ
คือถ้ามันเบี้ยวทั้งบานยังแบบเอออาจจะเป็นแบบว่า
ก็หน้าอกเบียดไง
เออเนอะเข้าห้องน้ำ น้ำหยดลงหินสักวันหินยังก่อนนะ
เออ
นี่นะคะ
อันนี้เบี้ยวไปหมดเลย
อันนี้คือมันโค้งแบบโค้ง curve อันนี้ตอนแรกดูไม่ออกนะ แต่ถ้าเกิดเห็นมูลี่ข้างหลังอะมูลี่ก็แบบเบี้ยวเหมือนกับแบบเหมือนคนตาลายจะเป็นลมแล้วมองภาพเบลอๆเบี้ยวๆแบบนั้น
อืม คือทำทุกส่วนนะคะ เห็นไหมเบี้ยวทุกส่วนเลยทีเดียว
เออนะ
อืม
ก็เป็นภาพแบบว่า จริงๆหน้าตาก็ดีอยู่แล้วนะ นี
นี่อะไรอ่ะ
่ นะคะ สาวๆ
อ๋อ ตรงตรงรักแร้ไง
อ่า
เอวคอด
เอวคอดกิ่วเป็นหุ่นตุ๊กตาบาร์บี้
กิ่ว
คือจริงๆเขาก็ไม่ได้คนตัวใหญ่นะ คือบางทีไม่รู้ว่าจะทำไปทำไมอ่ะ
ใช่
ทำเพื่อแบบให้ขำทำไม
เขาอาจจะทำให้ขำๆก็ได้นะ
เออ คือไอ้นี่แท็บมันมันบังอยู่ไง ถ้าถ้าเห็นจริงๆนะเอวจะแบบตี๊ดหนึ่งอ่ะเหมือนกับแบบหุยคนจริงๆจะเดินได้ละนี่
อืม นี่
ตัวค่อนบนเนี่ยบึกมาก
มือมือเป็นโปลิโอเลยทีเดียว
ตัวท่อนบนเนี่ยบึกมากแต่ดูเอวดูสะโพกดูต้นขา
ใช่ แต่ว่าสงสารมือผู้ชายจริงๆเลยนะเป็นโรคขึ้นมาทันทีเลยในรูปนี้ <laughs> โอ้
นี่
ย
นี่คนนี้น่าเข้าใจน่าเห็นใจนะว่ามันต้องตัด
เฮ้ยคือจะทำเอวแบบว่าให้คลอดขนาดนี้ทำตรงพุงก่อนดีไหม
ตัดต่อ คือทำให้มันเนียน
<laughs> ให้มันเนียนไง
ทำแล้วทำทั้งตัวก้นต้นแขนต้นขา
เออ
พุงเออแล้วพื้นข้างหลังนี่ย้วยชนะพื้นแบบเบลอ
ใช่ เหมือนเอาไปกองอยู่อีกที่หนึ่งอะไรเงี้ย
นะนี่ ไงล่ะ
คือมันอาจจะเป็นคล้ายๆความเก็บกดอะอยากจะแบบเฮ้ยมันมีซิกแพคกับมีกล้ามอะไรเงี้ย
อยากมีกล้ามแต่ว่ากล้ามมันไม่ขึ้นภายในสามชั่วโมงใช้แอป Photoshop ช่วยนี่แหละโปรโปรแกรมนี้แหละช่วยได้แล้วมันแบบเวอร์อ่ะมันเวอร์แบบเวอร์มากนี่
แป๊บเดียวอะไรเงี้ย
อันนี้เป็นงานสังเกตเส้นข้างหลังนะคะอีกฟากหนึ่งเป็นสีเหลืองกับสีส้ม
คือปกตินะคะว่าพุงสองอันนี้มันติดกัน <laughs> แต่ว่าอันนี้เอาแยกกันเลย
เกือบ เป็นไปได้อาจจะเหลือช่องเล็กๆเป็นแบบว่ายุงบินผ่านอะเออแต่เขาให้สังเกตว่าพื้นข้างหลังเห็นไหมสนามหญ้าที่มันเป็นพื้นฟุตบอลหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะมันจะมีลายของพื้นอยู่อะอีกฟากหนึ่งจะเป็นเหลืองส้มอีกฟากหนึ่งไม่รู้ตัดต่อยท่าไหนเหลือเหลืองอย่างเดียวส้มหายไป
เออ ใช่ อืม ค่ะ ค่ะ เออเออใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม เออนะเราถ่ายกันบ้างไหม
ไม่เอาไม่เอา
อ่ะ นี่ เอวตัวใหญ่มากอกอกใหญ่บึ้มมากเลยอะแล้วค่ะ
เฮ้ย ขาเล็ก
พื้นแบบไอ้พื้นสะพานไม้อะ
อืม
แบบว่าแทบจะเหมือนกับพื้นสะพานเก่าๆอะคือมันตัดต่อมุมซะแบบว่าย้วยจนแบบโอ้โห
ค่ะ อื
นะดูสิสวยไหมอะกลายเป็นสวยดีไหม
ม ก็ก็ก็สวยไหมไม่รู้สิ
สวยไหม นี่อันนี้อันนี้อันนี้เขาเกือบเนียนนะเออไม่เนียนแค่ไอ้ตรงข้างหลังที่เขาเห็นนะไอ้ตรงระเบียงไม้อะทำให้แบบว่าจับได้อะว่าแบบว่าตัดต่อคือมันมันย้วยไปไงมันย้วยเป็นโค้งแบบเนี้ย
เออ อืม ค่ะ โค้งเว้า
เออโค้งตาม
มากโอ้ย <laughs> อันนี้ รับไม่ได้อะอันเนี้ยบอกตรงนะคือแบบน่าเกลียดอะ
<laughs>
คือเป็นก้ามที่แบบไม่น่ามองเลยอะ
curve แบบ curve เนียบมาก
คือเขาจินตนาการด้วยภาพที่เขาเห็นหรือว่าเขาจินตนาการจากความรู้สึกของเขาเองอะว่ากล้ามต้องเป็นแบบเนี้ย
นี่นี่นี่ นี่เขาพยายามแอบหน้าเนียนนะตอนเบ่ง biceps triceps นะ
คือที่จริงเบ่งเนี่ยมีแต่กระดูกนะแต่เบ่งดูเหมือนมีกล้าม
แขนเรียวๆแต่ประตูย้วยเชียนะ
อืม ใช่
นี่ ดูดูดูลำตัวข้างบนกับท่อนล่างท่อนบนกับท่อนล่างนี่มันไม่ไม่ค่อยสมดุล
อืม เพาะกล้ามปะเนี่ยเพาะกายปะเนี่ย
นะข้างบนบึกมากข้างล่างนี่แบบสะโพกแบบว่าขาเล็กเรียวหน้าท้องแบนราบนี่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 เขาเป็นลงใน
อืมโอ้
Facebook
ค่ะ
นะก้นเด้งมากอ่ะเดี๋ยวมีเด้งกว่านี้อีกนี่ เด้งน่ากลัวก้นแบบ
เออ เธอ เห็นแล้วสงสาร
คือเห็นภาพเลยเป็นเป็นริ้วเลยอะว่าแบบว่าเอาเอาสีมาปะสีให้ปะให้แบบก้นงอนๆนะคะ
อืม แต่คนก็ช่างนะไปจับผิดเขาเนาะ
อืม
คือบางทีโพสต์มาก็จับผิดเอ้ยไปทำอะไรมาไม่หรอกคือบางคนอาจจะเห็นไงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงด้วยรวดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอเมื่อวานยังผอมแห้งวันนี้มีกล้ามแล้วอะอะไรเงี้ย
มันขำไง ใช่ เออเป็นไปได้แต่เขาก็แบบว่าหืมตีแผ่กันมากเลยนะ
เออ
บอกเลยนะว่าแบบวงให้เห็นเลยนะ
อืม
และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็เป็นผ่าน Photoshop เรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่าเพิ่มพุง เพิ่มก้นเพิ่มแก้ม
อันนี้ไม่ใช่ Photoshop แล้วนะถ้า Photoshop ต้องเปลี่ยน
เอาเหรอ ให้ดีขึ้น
ไม่เปลี่ยนรุ่นละ
เอาจริงเหรอ
คือต้องอัพเวอร์ชันใหม่ คือเวอร์ชันนี้ไม่ดีละ
เวอร์ชันนี้เก่าไปแล้ว ไม่มีฮาร์ดแวร์ตัวไหนรองรับซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้
ใช่
นะคะ เออ ก็เป็นเรื่องราวขำๆขำไหมอะ
ขำนิดนึง
อืม
ขำแต่ว่าบางคนเนี่ยก็รู้สึกว่า คือทำไมแบบตลกตลกแบบให้คนทักหรือเปล่าเฮ้ยไม่มีคนมา
เออเออ
กดไลค์เลยไม่มีคนมาแชร์เลยก็แบบมีคนมาแชร์ละ มีคนมาทักละเออทำอะไรแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออเออ ขำดีนะ บางคนเขาก็ไม่ได้ปิดบังนะ เขาบอกว่าเขาใช้ Photoshop
แต่พวกนี้น่าจะจ้างมาเป็นพรีเซนเตอร์นะ
ทำไมอะ
ก็คือสวยภายในเจ็ดวันไง แต่อันนี้คือไม่ต้องเลย <laughs> แป๊บเดียวมีกล้าม
อ๋อ before after เขารู้อะ
สามารถ <laughs> อย่างนี้ก็ได้
เขารู้ว่าคายขนาดนั้นเลยเหรอ หน้าตาเราสองคนนี่หยาบคายลามกอนาจารขนาดนั้นเหรอมาเซ็นเซอร์เนี่ย
ใช่
นะอืม
อืม นะคะ ก็เป็นข้อมูลที่เรานำมาฝากกันขำๆ สนุกๆ นะ ให้ทุกคนได้คลายเครียดในช่วงของบ่ายๆแบบนี้
ค่ะ
ทานอยู่ก็อาจจะสำลักออกมา
ค่ะ
<laughs> หรือว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้ทาน ก็อาจจะมีความสุขก่อนที่จะไปทานอาหารกัน
ค่ะ เออจะได้ enjoy eating กินได้เยอะขึ้น
ใช
แต่สำห่รับใครนะคะที่เป็นเจ้าของภาพ อันนี้ไม่ได้ต้องขออภัยนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจจะพาดพิง แต่ว่าเขาแพร่หลายกันมาก่อนแล้วทางเว็บไซต์นะก็สนุก
อืม อืม
ดอท คอม แหละเขาเอามาแล้วก็เอามาฝากกันต่อนะคะ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมรายการนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเสื้อผ้าสวยๆที่เราใส่กันอยู่นี้นะคะ
ค่ะ
จากร้าน อีโกฟลาเวอร์ ร้านอินดี้ ร้านพังเบอรี่ ร้านแอบพายและร้านไนซึเกะค่ะ
ดอกไม้สวยๆนะคะจากมิสลี่ค่ะ คุณโกพระรามสอง และช่างแต่งหน้าจะประกบสินดีกรุ๊ปค่ะ
วันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเดี๋ยววันพรุ่งนี้ติดตามกันได้ใหม่ที่เก่าเวลาเดิมกับรายการผู้หญิงคิดเป็นนะคะ
ค่ะ
วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนให้ผู้หญิงคิดเป็นโดย ซี ดี Call Center คิดถึง ซี ดี ที่นี่เบอร์เดียว